สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมไอ้หนุ่มหน้ามนคนติดหอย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  ยะโอ่งแตกเกษตรซอกราวกันอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็ไปซื้อท่อ PVC นะครับ จะชวนเพื่อนๆนะครับ มาทำท่อน้ำทิ้งบ่อหอยนะครับจะมีหลักการ จะมีเทคนิคยังไงนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม หลังจากเราดีไซน์นะครับ ท่อน้ำทิ้งแล้วนะครับ ก็คือไอ้ตรงนี้นะครับที่ผมขุดนี่ผมจะทำเป็นเมนนะครับ นี่เป็นเมนแล้วก็ไหลลงบ่อนี้เลยครับ ครับเพื่อนๆหลังจากขุด ขุดขุดตัดตัดนะครับหลังจากขุดขุดตัดตัดมาก็โอ้โหทั้งวันเลยนะครับผมแล้วก็รูปแบบก็ออกมาเป็นประมาณนี้เลยครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเข้ารายละเอียดกันนะครับอันนี้จะขออัดสาระเน้นๆนะครับอาจจะยาวนิดนึงนะครับเพื่อนๆแต่สาระแน่นอน สาระสำคัญเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอมาเข้าเรื่องเลยตั้งแต่อันดับแรกเลยนะครับ พื้นที่เพื่อนๆหาพื้นที่ที่จะทำบ่อแล้วนะครับก็กั้นบริเวณเนาะ ฝังกระเบื้องไปก่อนนะครับจับระดับน้ำด้วยนะครับถ้าจะให้ดีนะครับ หาแนวที่จะทิ้งปลายนะครับแล้วก็หาวิธีที่จะ เดินท่อให้สั้นที่สุด เพื่อที่หนึ่งน้ำจะได้ไหลเร็วที่สุดนะครับ สองก็ ท่อเราจะได้ใช้ท่อสั้นนะครับท่อสั้นยิ่งสั้นก็ยิ่งประหยัดนะครับผมท่อก็ควรจะเป็นท่อที่ใหญ่หน่อยนึงนะครับสำหรับท่อน้ำทิ้งถึงผมจะเป็นคนงกก็ตามนะครับแต่ผมก็ ใส่ใจในเรื่องท่อน้ำทิ้งเป็นพิเศษนะครับอย่างท่อที่ผมใช้ เป็นเมนนี้นะครับผมใช้ ท่อนิ้วครึ่งนะครับเพื่อนๆที่มีกำลังทรัพย์หน่อยก็แนะนำเป็นท่อ2นิ้วก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้นิ้วครึ่ง ส่วน กิ่งนะครับ กิ่งผมก็ใช้เป็น นิ้ว2นะครับ ก็ขนาดจะเล็กลงหน่อยก็ใช้ reduce เอานะครับ ลดขนาดเอา แล้วการทำท่อน้ำทิ้งนะครับ เพื่อนๆเนี่ยนะครับ ดูในบ่อนะครับ ในขอบบ่อนะครับ หลักการของผมก็คือผมจะเอาไว้มุมใดมุมหนึ่งนะครับ เพื่อที่ต่อไปนะครับ ผมก็จะเท slope มานะครับ มาณจุดเดียวนะครับ ผมจะไม่วางไว้กลางบ่อนะครับ ไม่ต้องลงบ่อเนาะเราก็สามารถ เดินน้ำหรืออะไรได้นะครับจะจัดการได้นะครับ ผม ทำ slope นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆตั้งแนว main ก่อนเลยครับ หาแนว main ก่อนก็คือ ปลายท่อด้านนู้นนะครับ มันเป็นด้านที่ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะครับ มันจะต้องสูงกว่านะครับ ก็ให้เพื่อนๆไล่ slope นะครับ ทีนี้ไล่ slope ไปทางนู้นก่อนนะครับ เมื่อไล่ slope ได้ฝั่งนี้แล้วนะครับ ก็ค่อยมาเริ่มที่กิ่งนะครับ ข้อดีของการจับระดับน้ำนะครับ ก็คือเพื่อนๆสามารถวัด จากขอบกระเบื้องลงมาปลาย ขอบท่อได้เลยนะครับ มันจะบอกได้ว่าตรงไหนสูงตรงไหนต่ำนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆจับระดับน้ำนะครับ ตอนที่ฝังกระเบื้องนะครับ ทีนี้เรามาตั้งเมนก่อนวิธีตั้งยังไงนะครับ ผมก็ขอแนะนำให้เพื่อนๆขุดลึกไปก่อนนะครับ ขุดให้ลึกไปก่อนแล้วทีนี้วิธีตั้งนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เอาหินผมแนะนำเป็นหินนะครับ ก้อนหิน มาหนุนนะครับ ตั้งระดับก่อน ตั้งเมนให้ได้ก่อนนะครับ ตั้งระดับเมนให้ได้ก่อน ทีนี้ก็พยายามตั้งไว้ถี่ๆแนวหนุนนะครับ ตั้งเอาก้อนหินตั้งไว้ถี่ๆเลย ตั้งแนวดูนะครับ ดูระดับนะครับ นี่ครับซุกไปเลย ก็ได้แล้วนะครับ เราก็ทิ้งหินเป็นช่วงแล้วก็เอาดินใส่เป็นช่วงหนึ่งนะครับ หลังจากตั้งเมนได้แล้วนะครับ เรามาตั้งกิ่งทีละกิ่งเลยนะครับ ตั้งทีละกิ่งไปเลยนะครับ หลักการเดียวกันครับ ครับเพื่อนๆหลังจากเพื่อนๆนะครับ เอาหินหนุนท้องท่อนะครับ เป็นช่วงเป็นช่วงก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจ slope นะครับ ผมก็จะแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับ เอาน้ำนะครับ เอาน้ำนะครับ ใส่ขวดเนาะต้อง test ด้วยน้ำที่มี limit ก็คือน้ำที่ใส่ขวดนะครับ ให้เพื่อนๆเอาน้ำ ใส่ขวดนะครับ แล้วก็เทที่ปลายท่อที่สูงที่สุดนะครับ ดูว่าน้ำไปออกปลายท่อได้ครึ่งหนึ่งของขวดหรือเปล่านะครับ ถ้าได้เกินครึ่งหนึ่งของขวดก็ถือว่า slope เราถูกต้องนะครับ หรือเพื่อนๆจะเช็คทุกจุดนะครับ ที่เป็นปลายท่อน้ำทิ้งก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาฝังดินทับท่อกันนะครับ แต่หลักการอีกนะครับ เราอย่าเพิ่งเอาดินไปถมท่อทั้งหมดนะครับ ถมเพียงแค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆฝังดินนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะขุดดินลึกไปแค่ไหนนะครับ ก็ฝังให้ท่อมันโผล่ประมาณนี้นะครับผมทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็เอาน้ำนะครับ น้ำมาลดเลยนะครับ ลดอย่างนี้ก่อนนะครับ ทุกจุดเลยครับผม เนี่ยลดไปอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่านะครับ น้ำมันจะเป็นตัวพาดินนะครับ ไปช่วยเติมเต็มพื้นข้างล่างท่อเนาะ จะได้ไม่แอ่นท้องช้างนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ทิ้งไว้ ให้มันเซ็ตตัวสักพักหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ จะทิ้งไว้คืนหนึ่งก็ได้นะครับ ยังไงให้ น้ำมันแห้ง นิดนึงนะครับเซ็ตตัวดีก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยฝังแล้วก็ปรับพื้นได้เลยนะครับผม ครับเพื่อนๆครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแนะนำทำท่อน้ำทิ้งสำหรับบ่อหอยนะครับ คือผมจะบอกว่าการทำท่อน้ำทิ้งนะครับ มันมี ความสำคัญมากนะครับเลยอยากให้เพื่อนๆปานีตเป็นพิเศษนะครับไอการทำบ่อนี่มันไม่ยากนะครับ แต่ว่าผมจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับท่อน้ำทิ้งที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนะครับ ก็หาแนวท่อน้ำทิ้งก่อน ว่าจะเดินยังไง ข้อสำคัญนะครับ แนะนำการใช้ท่อนะครับ ก็ควรจะท่อใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าท่อน้ำทิ้งเราล้างบ่อหอยล้างอะไรเงี้ยครับ แน่นอนขี้ดินเขาจะไปตันนะครับ ถ้าเป็นท่อเล็ก โอกาสจะอุดตัน มากเลยนะครับ ที่แนะนำนะครับ ไม่ควรต่ำกว่า1 นิ้วนะครับผม แล้ว ข้อต่อทุกข้อนะครับ ไม่ต้องทากาวนะครับผม ย้ำเลยนะครับ ไม่ต้องทากาวมันเป็นท่อ drain เนาะท่อ condensate drain มันไม่มีแรงดันนะครับ ดังนั้นกาวไม่จำเป็นต้องทาเพื่อหนึ่งเผื่อเราผิดพลาดเราจะได้ ถอดออกมาตัดต่อใหม่อะไรได้นะครับผม เราก็ต้องหา slope ให้ได้ก็คือ slope ยิ่ง slope เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีน้ำก็ยิ่งระบายได้ดีนะครับ แนะนำเป็นก้อนหินไปหนุนนะครับ เพราะว่าก้อนหินการทรุดตัวมันจะน้อยกว่าดินนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจเรื่อง slope หรือว่า มันจะไหลหรือไม่ไหลนะครับ เอาน้ำนะครับ เป็นน้ำใส่ขวดนะครับ test ที่ปลายท่อนะครับ เมื่อเรา test น้ำ test อะไรเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะฝังท่อเราอย่าไปฝังทับท่อปรับดินไปเลยนะครับ เพราะว่าการทำแบบนั้นจะทำให้ดินนะครับ มันจะไปกดทับท่อนะครับ ทำให้ท่อมันแอ่นเป็นท้องช้างได้นะครับ จะมีผลในอนาคตนะครับ ก็ให้เพื่อนๆถมแค่หลังท่อก่อนนะครับ แล้วก็ใช้น้ำลด ให้น้ำไปเติมเต็ม พาดินนะครับ ไปอุดอยู่ใต้ ไปเติมเต็มใต้ท้องท่อนะครับ แล้วก็ทิ้งให้ น้ำแห้งสักระยะหนึ่งนะครับผม อาจจะคืนหนึ่งหรือถ้าเพื่อนๆใจร้อนก็ให้น้ำมันแห้งสักนิดนึงนะครับ พื้นดินแห้งนิดนึงแล้วครับ ก็ปรับพื้นที่ได้เลยครับผม ให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามช่องคนติดหอยไว้ด้วยนะครับ สาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงหอยนะครับ แล้วก็เกษตรน่ารู้ทั่วไปเลยนะครับ จะเอามาเสิร์ฟเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับผม ช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม เมื่อก่อนจับหอยแล้วเสียตังค์ตอนนี้ดีใจจังได้ตังค์เพราะจับหอยขอบพระคุณครับ เดี๋ยวต่อไปนะ ต่อไปก็โอ้ยอีกยาวเลย ปรับพื้นนี่ปรับยังไง ปูผ้าบ่อปูยังไง เก็บขอบยังไงทำ stopper ยังไง เยอะเยอะเยอะกดติดตามไว้เลยดีกว่า วันนี้ไปละ เดี๋ยวไปขนดินต่อ